สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับเกม Roblox Map Sword Warrior นะครับ หลังจากที่อัปเดตเวอร์ชั่น 2.0.0 ไปนะครับ ก็ ผมก็ได้แบบลองเก็บเวลได้สักพักครับ แต่ไม่ได้ปล่อยตลอดเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ไหนดูซิ อะไร ดูอันดับ Max สุด wave อ๋อไม่ได้ดูผมจะดู เอ๊ะมันต้องไปดูข้างนอกใช่ไหม ไหนพวกที่แบบ on 24ไหนล่ะ โอ้910เลยเหรออ่ะยกให้เขา <laughs> อ่ะ เนี่ยครับหลังจากที่ผมได้แบบ ปลดล็อก ตัวกับนายเจาะนะครับปลดล็อกแบบทำอัพพวก status หมดแล้วนะครับก็จะมาลองดูครับว่า ลงหอแบบคนเดียวนี่จะไหวเท่าไหร่นะครับฮีโร่ก็เป็นฮีโร่เทพทูชาแมนครับ ไปกันเลยครับ แล้วผมก็ไปแลกมานะครับแลกมาละ ตัวนี้สำคัญนะครับเนี่ยครับอย่าลืมแลกกันนะครับ เนี่ย ให้แลกกุญแจ ทองนิรันดร์2กุญแจนะครับแลกลูกกุญแจมาก่อนเลยครับ หลังจากที่เราแบบได้ทั้งประดับนี้มานะครับเนี่ย เขาเรียกอะไรล่ะผมขอเรียกรูนนะนี่ครับตัวนี้ผมแลกมาละนี่ครับอ้อมตัวอยู่ตรงนี้ ไปกันเลย ดูสิไหวเท่าไหร่ไหวเท่าไหร่ไม่ได้ลงนานมากดูครับ นานขนาดที่149บางทีไม่ได้กดเอาด้วยนะ ต้องเปลี่ยนประดับครับตามสเต็ป เฮ้ยถูกละถูกละ โอ้ โอ้ ไม่ได้ลงนานมันปรับโอ้โห ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพอผมถึงเวฟ60ผมจะกดออกมาใหม่นะไม่งั้นมันช้ามากโอ้โหเพิ่งรู้นะเนี่ย <laughs> โอ้โหอัปเดตใหม่ทำไมกวนจัง โอ้ต้องผ่าน60ใหม่เลยครับอ่ะ เดี๋ยวดูกันยาวๆนะครับ หลังจาก ที่ครบ60นะครับก็จะลงใหม่นะครับเพื่อความเร็วมาไปต่อครับดูกันไปดูกันนะครับว่าไวขนาดไหน มาถึง ด่านเอ้ยขึ้น100แล้วนะครับเวฟ100แล้วก็จะมาตีกล่องนะครับกล่องก็น่าจะเลือดเท่าเดิมครับเดี๋ยวดูใกล้กันนะครับ นี่โอ้ เห็นแล้วเหนื่อยเลยมา เดี๋ยวไปตีกันนะครับแล้วก็มาดูครับว่าผมจะแจ็คพอต เจอบอสหรือจะข้ามไปเลยนะครับ อ่ะ ไปดูกันเลยครับ อันนี้นะครับตัวถ่วงเลยครับถ้าแบบสวยมันก็จะเป็นแบบนี้ครับตัวถ่วงเวลา ไปสักทีโอ้ย ต้องอยู่จุดเดิมแล้วโอ้เร็วเร็วเร็วลืม ดูนะครับว่าจะไหวที่เท่าไหร่นะครับ ผมเปลี่ยนประดับแล้วนะครับเป็นประดับ หอดูดเลือดนะครับ มันจะขึ้นมันจะเพิ่มทีละ2นะครับ104 106 108 110เคยไปกับน้องเท่าไหร่นะจำไม่ได้ละ110มั้ง มาคนเดียวจะไปเท่าไหร่ครับ ผมไม่ค่อยเล่นถึงด่าน102นะเพราะว่ามันนานครับ อันนี้ถือว่าครั้งแรกนะครับแบบคนเดียวนะ ถ้า102 110ขึ้นไปเนี่ยคือไปกับชาวบ้านเขานะครับไปกับขาโหด อันนั้นคือเมื่อนานมาแล้วนะครับ แต่ตอนนี้คือ หลังจากที่ไม่ได้ลงหอนานมากนะครับก็เลยมาลองดูนะครับ คนเดียว และแบบในเจาะได้ปลดล็อกไปผมก็ได้ไป up status ไม่ใช่ไปตีแล้ว ปลดล็อกเลือดเพิ่มขึ้นนะครับนี่เป็นเลือด 460,000 นะครับผมไม่ได้ up เลยนะครับเป็นแบบ skill ก็ไม่ใช่ skill เดี๋ยวแต้ม point จาก passive นะครับจากการที่ไปปลดล็อกในเจาะแล้วพวกฮีโร่นะครับ นี่ครับ ดูซิไหวเท่าไหร่ไหวเท่าไหร่มีน้องเรียกนะครับก็ไม่ว่างพิมพ์นะครับเดี๋ยว แบกหอผมหน่อยถ้าบีว่าง <laughs> โอ้ย ผมเข้ามาผมก็รีบเข้ามาเล่นเลยครับก็ลองดูก่อนถ้ามีว่างใช่ไหม90พอเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันครับเดี๋ยวดูก่อนว่าผมไหวเท่าไหร่ เดี๋ยวดูยาวๆเลยนะครับ ตอนนี้คือใช้ auto อย่างเดียวนะครับ auto click ไม่ได้ใช้ครับ <laughs> เพราะว่าต้องใช้ AI ของในเกมด้วยครับเพราะว่าเอ้ยโอ้โหโดนเลือด ตัวลาวานิดหนึ่งเพื่อให้มันขยับครับถ้าเราตัวเราจะนิ่งแบบนี้บางทีเอ้ยมันจะดูดเลือดไม่ทันครับโอ้โหโดนหนัก โอ้แหลกแหลกแหลก มีแหลกเฉย มาเดี๋ยวไปดูยาวนะครับว่าผมไหวเท่าไหร่ ก็ไหวถึง110นะครับแต่เมื่อกี้ผมเหมือนแหลกมันน่าจะดูดเลือดได้อยู่นะ น่าจะไหวถึง112นะแต่เมื่อกี้เหมือน มันเหมือนกระตุกนิด ครับนี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับการลุยหอ โอ้ใช้เวลาประมาณเกือบ40นาทีได้นะครับ40หรือประมาณ35นาทีนะครับ สำหรับผมนะ มาถึง คลื่นที่110นะครับเอ้ยเกือบกดผิดนี่ นานๆทีจะ ว่างมานะครับ ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ข้ามไปเลยดีกว่า ก็มาอัพตัวนี้นะครับเพราะว่า หลังจากที่โอนย้ายตัวเก่า <laughs> damage หายเลย เดี๋ยวต้องใช้ตัวนี้ยาวแล้วไม่เปลี่ยนแล้วผมไม่งั้นเลเวลลดนี่แหละครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ การลงหอในรอบหลายเดือนถึงเดือนไหมนี่น่าจะเกินนะ แล้วก็อัปเดตใหม่นะครับก็ปรากฏว่าไอ้คูณ2นะหายไปนะครับหลังจากที่ผมไม่ได้ลงตั้งนานนะครับนี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับดาบก็เหมือนเดิมครับออฟที่ผมยังเป็นออฟเดิมนะครับเป็นดาบหอ5ดาว damage ที่174786นะครับ ดูดเลือดเลเวล6ความเร็วโจมตีโอ้แก้ภาษาไทยแล้วเหรอความเร็วโจมตีเลเวล5นะครับ ที่มาลงก็คือ ผมเห็นแววว่าเดี๋ยวสักหน่อยดาบหอมันจะเข้ามานะครับดาบหอใหม่เดานะ ไม่น่าเกินเดือนหรอกครับเดือนหรือเดือนครึ่งประมาณนี้นะครับส่วนคนนี้ ไปยังอ่ะ อ้าวไปละ <laughs> โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ